สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเอ๊ะอยู่ตั้งเต็นท์แล้ว
อยู่ที่ไหนจ้าวันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่กางเต็นท์
กางเต็นท์
อยู่ที่
มากันกี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองสาม ห้า หก
มีหกคนขอบคุณค่ะ อือไม่ใช่โอดินเนาะ
ก็โฮก่อนถูกแล้วล่ะลูก
ก็หกกันละลูก
โอดินโอดินเก้าเก้า
ไม่เก้าอ่ะอย่ามีหกคนพี่นิรินทร์ว่าถูกแล้ว
เก้าอย่างกับโฮโคนกับถูกแล้วเหรอ
หกคน
แล้วมาแอลที่ไหนมีอย่างพ่องพอมีข้างหลังมีอย่างอ่ะ
มีรอย มีรอยเยอะมีรอยนี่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 รอยรอย
ได้ได้ได้
มีหมอกเยอะ
มีหมอกตัวอีกก่อ
หมอกค่ะ มีหมอกเยอะมาก มีหมอกเยอะมากค่ะ
สนุกไหมอ่ะ
โอดิน โอดินกันนี่ลินสนุกก่อ
สนุกค่ะสนุกค่ะ
บีแน่มาอู้นี่กะอู้ในกล้องอ่ะ
โอดิโอดิอ้วก
เพเพกล้องมีเพอ่ะ
สนุกครับสนุกครับ
ฝากกดติดตามน้องณิรินกันน้องโอดินจะเด้ออีกอะ
โอ้สวยเว้ย